มาตลอดนะคือแพทองธารเนี่ยส่งเขาไปประกบ ส่งไปประกบ เศรษฐานะครับส่งไปประกบเศรษฐานะครับ แล้วก็คนนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนหลังกลับไปดูอะ เขาไม่ได้เพิ่งมาปรากฏตัวในยุคนี้นะครับเขาปรากฏตัวมาตั้งแต่ยุคสมัยพรรคของลูกเจ๊เบียบอะ ที่จะไปเอาทุนหม่อม
เออ
มาเป็นนายกอะ
ไทยทุกอย่างเลย
อะไรวะเออชื่อพรรคอะไรวะไทยอะไรวะน้า
ไทยอะไรไม่
เออแบบเนี่ยมันเนี่ยถึงบอกมันเลยทำให้เราขี้เกียจจำไงนะเพราะมึงจะต้องมีคำว่าไทยมีคำว่าสร้างมีคำว่าอะไรของแม่งไม่รู้อะ
จำ
น้าไปดูนะวันที่ไอ้ลูกของเจ๊เบียบอะ ยกรูปทุนหม่อมมาแล้วก็ยิ้มอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วตอนหลังโดนยุบพรรคไปน้าไปดูมันจะมีภาพของไอ้เอิงนั่งอยู่ตรงนั้น
อืม เอาเหรอ
เขาอยู่ในวงการการเมืองมาตั้งนานแล้ว
เออ
เขาไม่ได้เพิ่งมาปรากฏตัวในยุคนี้หรอกนะเขาอยู่กับพรรคนั้นเนี่ยด้วยเขาอยู่กับพรรคนั้นด้วยแต่โดนยุบหมดเลยไงแล้วเขาก็อยู่ในตำแหน่งกรรมการบริหารพรรค
อืม
เออเขาก็เลยโดนยุบคือมีคนบอกเฮ้ยคนนี้ไม่เคยเห็นหน้าแต่ผมบอกว่าไม่เคยเห็นหน้ามึงแน่ใจเหรอมึงมึงไปดูที่พรรคที่แบบ ที่จะไป ดึง ทุนหม่อมลงมาเกี่ยวข้องอะไปดูพรรคนั้นน่ะแต่ผมลองไปดูที่น่ะไอ้วันที่ ปรีชาพลใช่ไหมปรีชาใช่ชื่อปรีชาพล
อืมปีละคนร้อยเอกร้อยเอก
เออๆลูกเจ๊เบียบอะที่ยิ้มใช่แบบยิ้ม แล้วก็แบบเอารูปทุนหม่อมมาบอกว่าเนี่ยจะมาเป็นนายกของ พรรคอะไรประมาณเนี้ย อีนั่งข้างๆอะอีเอิง นะครับ นะคือไม่เขาไม่ได้มาใหม่เขาไม่ได้เป็น newcomers เขามานานแล้วแต่เพียงแต่ว่าเขาโดนตัดสิทธิ์จาก การยุบพรรคแล้วพรรคนั้นเนี่ยมันเอ๊ะรู้สึกมันโดน10ปีใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ต้องกลับไปเช็ก
น่าจะเป็น
กลับไปเช็กเขาก็เลยไม่สามารถจะลงมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยได้ ถ้าลงได้เขาลงไปตั้งนานแล้วนะครับผมก็ anyway ก็ มีคนกำลังพยายามจะ คุ้ยๆๆๆๆอยู่นะครับคุ้ยๆอยู่นะครับก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวก็คงรู้อะนะครับเรื่องเหล่าเนี้ยพอเวลาอำนาจมันหลุดจากมือเนี่ยการคุ้ยมันจะง่ายขึ้นนะครับจะง่ายขึ้นมันจะมีคนให้ข้อมูลมากขึ้นมันจะไปแอบ ไม่ต้องแอบอะนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยนักข่าวก็พยายามจะคุ้ยแต่ว่ามันคุ้ยไม่ได้เพราะมันโดนปิดๆๆๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับไมเคิลจะเจออะไรนะครับ เอ้ยนะครับเอยเอ่อเดี๋ยวเอยเอยเอ้ยเออใช่เอยเอยเอ้ยเอ้ยนะครับใช่เพราะใช้ไม้โทสะกด เออแต่คนเนี้ยคนชื่อเอิงเนี่ยก็คือคณาพจน์เอ้ยมีคนบอกว่าเอ๊ะก็ออ่างออ่างเหมือนกันก็เป็นพี่น้องกันผมไม่เกี่ยวหรอกไม่งั้นอิ๊งกับเอิงเป็นพี่น้องกันมึงก็ออ่างทั้งคู่อะนะครับจะชื่ออ้วกชื่อโอ๊กชื่อ <chuckles> อะไรก็มันก็ไม่เกี่ยวหรอกนะครับทีนี้มีอีกอันหนึ่งอันนี้ข่าวซึ่งออกมาประมาณสัก 3 โมงเย็นเนี่ย ก็ อนุทินเขาก็ ไปนั่งหารือกับเอกนิตินะครับแล้วก็ดึง ศุภจีไปด้วยเพราะฉะนั้น <clears throat> ตอนเนี้ยอย่างที่บอกอะนะมันยังไม่มีการประกาศชื่อครม.
ก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าใครจะมาแต่ดูท่าทางเนี่ยเอกนิติคงไม่น่าจะพลาด นะครับเอกนิติไม่น่าจะพลาดส่วนศุภจีเนี่ยจะไปอยู่กระทรวงพาณิชย์ จะทำงานได้ขนาดไหนตอบไม่ได้ว่ะนะฮะคือศุภจี background เขาก็อยู่มาทางด้านเนี่ยทางด้าน business นะครับแต่ว่าเรื่องกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงพาณิชย์กับเรื่องงาน business บางทีก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะแต่ไม่รู้เขาอาจจะไปปรับตัวปรับเตออะไรได้ก็ว่ากันไป จริงๆมีเรื่องจะอยากเมาท์นะแต่มันเมาท์ยากคือมันมีผมคุยกับ อดีตคนที่สมัครพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแหละ นะครับคนหนึ่งเขาก็เล่าผมก็ถามเฮ้ยทำไมมันอย่างงั้นอย่างงี้ในพรรคมึงอะไรเงี้ยเขาก็เล่าถึงกรณี เขาก็หมายถึงข้ามพรรคไปคุยเรื่องของเสี่ยเฮ้งอะนะเสี่ยเฮ้ง กับอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวรอผมสรุปประเด็นหน่อยแล้วเดี๋ยววันหน้ามาเล่าให้ฟังคือผมก็ถามเฮ้ยทำไมเสี่ยเฮ้งมันดูแบบ อะไร มากอะแบบมันเปิดตัวเยอะอะไรประมาณเนี้ยเอ๊ะยังไงเขามีใครหนุนหลังอะไรประมาณเนี้ยไอ้น้องคนนี้เขาเล่าให้ฟังบอกว่าโอ๊ยพี่เขา เขาได้ เขาได้ทุนมาจาก กลุ่มพลังงานเยอะอะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วก็ มีการพูดถึง มาเก๊าอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาพูดคือผมบอกงี้แล้วกันนะอันนี้ลบเรื่องเสี่ยเฮ้งไปก่อนนะครับนักการเมืองไทยอะ จำนวนไม่น้อย ไปเล่นพนัน ทั้งที่ปอยเปต ทั้งที่มาเก๊า เยอะ เยอะเลยนะครับเยอะเลยถามว่าบางคนไปสิงคโปร์ไหม ก็มีบางคนไปแต่ว่าส่วนใหญ่ เท่าที่ข้อมูลที่ผมได้มาจาก พวกนักการเมืองด้วยกันเนี่ย ก็จะมีบางคนบินไปมาเก๊านะครับเพราะมาเก๊าเนี่ยมัน